ใครหนอรักเราเท่าชีวี เท่าชีวีใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลายไม่มีเสื่อมคลายใครหนอ รักเราใช่เพียงลูกกายรักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใครหนอ ใครหนอเห็นเรา เศร้าสวงใน เศร้าสวงในใคร หนอ เอาใจปอบเราเรื่อยมาปอบเราเรื่อยมาใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วนภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดปากกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเรา เท่าชีวันเท่าชีวันใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ
คุณพ่อคุณแม่
ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วนภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดปากกาศพระคุณให้พอ ใครหนอ รักเรา เท่าชีวันเท่าชีวันใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ
คุณพ่อคุณแม่
ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอรู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวลังรอทดแทนบุญคุณ